มีรายงานจากมาก้านะครับบอกว่าลูก้าโมดริชครับเซ็นสัญญาอีกหนึ่งปีกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับ รายงานข่าวล่าสุดเมื่อคืนนี้บอกว่าลูก้าโมดริชครับกองกลางตัวเก่าของมาดริดนั้นได้ลงนามในข้อตกลงใหม่กับทางเรอัลมาดริดแล้วเนื่องจากมาดริดครับต้องการที่จะเก็บรักษามิดฟิลด์วัย สามสิบแปด ปีอย่างโมดริชไว้กับทีมต่อไปหลังการสูญเสียทั้งโทนี่โครสแล้วก็นาโชเฟอร์นันเดส รายงานก็บอกว่าโมดริชในวัย สามสิบแปด ปีได้ลงนามในข้อตกลง หนึ่ง ปีกับมาดริดแล้วเนื่องจากมาดริดต้องการรักษาความเป็นผู้นำของทีมต่อไปอ่าก็คือว่ามาดริดเนี่ยได้รับข่าวน่าตกตะลึงครับเมื่อโทนี่โครสประกาศแขวนสตั๊ดนะครับหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ที่ทีมชาติเยอรมนีจะเล่นในประเทศของตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียแข้งประสบการณ์คนที่สองของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ต่อจากนาโชเฟอร์นันเดส ดังนั้นเรอัลมาดริดครับจึงต้องบรรเทาผลการกระทบเนี่ยครับด้วยการเก็บรักษาโมดริชมิดฟิลด์มากประสบการณ์ไว้กับสโมสรต่อไปหลังจากที่โมดริชเองได้บรรลุข้อตกลงกับฟลอเรนติโนเปเรสประธานมาดริดในการพูดคุยก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากโมดริชเนี่ยยอมลดทุกเงื่อนไขที่เคยเป็นอุปสรรคทั้งเรื่องของค่าจ้างและบทบาทในทีมฤดูกาลหน้า ตามการรายงานจากมาก้าบอกว่าโมดริชได้ลงนามในข้อตกลงหนึ่งปีกับมาดริดแล้วมันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของสโมสรนะครับในการรักษาความเป็นผู้นำในเขาในห้องแต่งตัวของทีมชุดขาวต่อไปนะครับก็คืออยากให้มีผู้นำอย่างโมดริชเนี่ยอยู่กับทีมต่อสักหนึ่งคนหลังจากที่สูญเสียโทนี่โครสแล้วก็นาโชไปแล้วนะครับ โอ้โหนั่นแหละครับก็ต้องต่อสัญญาแหละทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับสถานการณ์ของลูก้าโมดริชนะครับโอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม จวดๆเลยฮะมาตามข่าวสารกันต่อนะครับโอ้โหบังอาจมากครับทางด้านของแจ็ควิลเชียร์ครับอดีตแข้งของอาร์เซนอลครับ ออกมาสวนกลับความคิดเห็นของเจมี่คาราเกอร์นะครับที่ทางเจมี่คาราเกอร์ครับ ยกให้เจเกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าอาร์เซนเวนเกอร์อดีตเจ้านายของเขานะครับคล็อปในวัย ห้าสิบหก ปีครับได้ปิดฉากยุคสมัยของเขากับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สโดยทางเจเกนคล็อปนะครับประสบความสำเร็จในการพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จกับช่วงเวลาของเขากับลิเวอร์พูล ภายหลังรูดม่านปิดเวทีลงครับทางด้านของคาราเกอร์ก็ได้ให้ความคิดเห็นของเขาในรายการ Stick to Football ว่าเขายกให้เจเกนคล็อปอยู่เหนือกว่าอาร์เซนเวนเกอร์หากมองจากความสำเร็จในการคุมทีม แต่ทางด้านของแจ็ควิลเชียร์ครับกลับไม่คิดแบบนั้นครับก่อนจะสวนกลับกูรูรายนี้ว่าไม่ให้ความเคารพแก่ยอดกุนซือที่เพิ่งถูกยกย่องเข้าสู่หอเกียรติยศสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปหมาดๆเมื่อปีที่แล้วสำหรับอาร์เซนเวนเกอร์นะครับ แจ็ควิลเชียร์ได้เขียนตอบโต้บนแอป X บอกว่า คล็อปทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกับการเปลี่ยนแปลงที่ลิเวอร์พูลแต่มรดกของอาร์เซนเวนเกอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้เป็นสองรองใครแน่นอน ขอโทษนะเจมี่คาราเกอร์นายมองพลาดไปเยอะเลยวะโปรดอย่าลำเอียงและช่วยเคารพอาร์เซนเวนเกอร์กับสิ่งที่เขาทำในช่วงเวลาที่ยาวนานกว่านี้หน่อยนี่ยังไม่รวมถึงการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบไร้พ่ายนะ ทุกคนชื่นชมสิ่งที่เป๊ปทำและเปลี่ยนวิธีที่เรามองฟุตบอลในประเทศนี้แต่อย่าลืมว่าอาร์เซนเวนเกอร์เองก็สร้างผลกระทบเหมือนกันเมื่อเขามาอยู่ในปี เก้าหก คุณรู้จักยุคนั้นดีกว่าผมอยู่แล้วและได้เห็นมันกับตาดังนั้นเนี่ยอย่าลืมสิพวก อันนี้คือสิ่งที่แจ็ควิเชียร์ครับได้สวนกลับเจมี่คาราเกอร์บอกว่า ไม่ได้เป็นสองรองใครสำหรับอาร์เซนเวนเกอร์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าอาร์เซนเวนเกอร์พาอาร์เซนอลต่อกรกับแมนยูในยุคทองที่โอ้โหมันมากแล้วก็สูสีครับพร้อมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสามสมัย เอฟ เอ คัพเจ็ดสมัยรวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์ทีมชุดไร้พ่ายด้วยครับสำหรับอาร์เซนเวนเกอร์ กุนซือเลือดน้ำหอมครับอยู่ในเส้นทางการคุมทีมมากกว่า ยี่สิบสอง ปีและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนหนึ่งเลยสำหรับทางด้านของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับ โอ้โหนั่นแหละครับมันก็เป็นประเด็นที่หลายคนแล้วก็ ทุกๆคนเนี่ยอาจจะมองไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆไม่มีใครเทียบได้นะครับ แต่ทางด้านของเจมี่คาราเกอร์แค่มองว่าทางเจเกนคล็อปเนี่ย จะเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าหรือเหลือบกว่าอาร์เซนเวนเกอร์อะไรทำนองนั้นแต่เจ้าวิเชียไม่เห็นด้วยแค่นั้นเองครับ ไม่อยากให้ใครมาแตะต้องเจ้านายเก่าของเขา ชุกระครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เจ้าวิเชียสวนเจมี่คาราเกอร์ เรื่องที่ว่าเจเกนคล็อปเหนือกว่าอาร์เซนเวนเกอร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ไม่มีผิดไม่มีถูกครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม